ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราก็กลับมา อัปเดตติดตามราคาทองคำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็สำหรับใครที่รับชมกันอยู่ก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเรานะครับก็สามารถแอดไลน์แอดที่อยู่ด้านล่างหน้าจอนี้ นะครับแอดมาแล้วนะครับจะมี เมนูขึ้นมาในหน้า ไลน์ แอดนะครับก็มี เรื่องของสมัครเปิดบัญชีก็สามารถกดสมัครเปิดบัญชีกันได้เลยนะครับหรือสอบถามข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ของเราในการสมัครก็ได้นะครับสำหรับทองคำของเราจะเป็น Gold Spot นะครับก็สามารถเทรดได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับใครที่เทรดทองไทยทองคำแท่งบ้านเราอยู่ก็ เพื่อไม่พลาดโอกาสนะครับหลังจากตลาดบ้านเราปิดกันแล้วเนี่ยช่วงกลางค่ำกลางคืนนะครับส่วนใหญ่ทองคำก็จะวิ่งกันช่วงที่ตลาดอเมริกาก็เปิดตลาดนะครับช่วงสักประมาณทุ่มครึ่งสองทุ่มประมาณนี้นะครับราคาก็จะวิ่งกันนะเพื่อที่จะไม่พลาดโอกาสหรือปรับพอร์ตนะครับนะพอตื่นเช้ามาเจอ gap เจออะไรกันบ้างก็ สามารถปรับพอร์ตกันได้ตลอดนะครับนะ ก็มาเข้าสู่เนื้อหาบทวิเคราะห์ของทองคำของเรานะครับก็สำหรับเมื่อวานนี้ที่เราได้คุยกันไว้สำหรับกรอบแนวต้านที่ high นะครับหลังจากที่ตลาดเปิดมาขึ้นมาทำ high เลยนะครับแล้วก็กรอบด้านล่างนะครับที่อยู่บริเวณสักหนึ่งแปดแปดศูนย์นะครับที่คุยกันไว้เมื่อวานในบทวิเคราะห์เมื่อวานนะครับ high ก็จะเป็นหนึ่งศูนย์เก้าสามประมาณนี้นะครับสำหรับเมื่อวานที่ได้คุยกันไว้นะราคาก็วิ่งเต็มกรอบเลยครับนะครับขึ้นไปทดสอบต้านอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ราคากลับลงมาที่รับบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ นะครับก็วิ่งกันเต็มกรอบกันเลยนะครับ ก็คิดมองเดี๋ยวขอไปครับ อ่ะแนวโน้มตลาดที่เรามองกันไว้ก็ยังเป็นทิศทางของขาขึ้นอยู่นะครับโดยที่ให้แนวรับไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ นะครับรับต่อมาให้รับสุดท้ายไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ นะครับ สองแนวรับนี้ถ้ายังคือถ้ายังถ้าจะเปลี่ยนเทรนด์ก็คือจะต้องหลุด หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ลงมาเลยนะครับถ้ายังไม่หลุดลงมาก็ยังให้น้ำหนักไปในทิศทางของขาขึ้นนะครับราคาอาจจะมีการพักลงมาบริเวณนี้แล้ว เกิดสัญญาณกลับตัวก็สามารถที่จะ บายกลับเข้ามาได้นะครับก็ยังให้น้ำหนักไปในทิศทางของขาขึ้นอยู่นะครับแต่ว่า ก็ต้องรอดูก่อนครับว่า หนึ่งแปดแปดศูนย์ นี่จะเอาอยู่ไหมถ้าเอาอยู่ก็มีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นไปเลยก็ได้นะครับก็ต้องติดตามกันอยู่พอสมควรนะครับสำหรับสำหรับภาพสัญญาณของภาพ day นะครับก็เมื่อวานราคาปิดลบนะครับเมื่อวาน ราคาปิดลบมาครับแต่ว่าปิดลบด้วยในลักษณะที่มีแรงซื้อขายเข้ามานะครับอ่ะขออภัยครับมีแรงซื้อเข้ามานะครับก็จริงๆราคา ถูกเทขายมาช่วงช่วงช่วงกลางวันนะครับช่วงช่วงกลางวันแล้วก็ช่วงค่ำมีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับขาบายอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่ายังไงสภาพรวมของเมื่อวานทั้งวันก็ปิดลบกันมาเพราะนั้นยังคาดว่าราคาจะยังไซด์เวย์อยู่ในกรอบครับหนึ่งเก้าศูนย์สามครับถึงหนึ่งแปดแปดศูนย์ครับเพราะฉะนั้นต้องติดตามกรอบราคานี้นะครับ อาจจะมีการ sideway พักอีกสักวันหนึ่งหรือสองวันนะครับเพื่อที่จะฟอร์มตัวในการที่จะกลับขึ้นมานะครับนะเพราะฉะนั้นยังให้น้ำหนักไปในทิศทางของขาขึ้นใครที่เทรดอยู่ก็ จับจังหวะหาช่วงที่ราคาพักตัวพักฐานกันเข้ามาได้นะครับก็รับแรกก็หนึ่งแปดแปดศูนย์ครับก็เข้ามารับกันได้ถ้าราคากลับลงมาอีกครั้งหนึ่งก็หนึ่งแปดหกศูนย์นะครับนะก็ยังให้น้ำหนักไปในทิศทางของขาขึ้นนะครับนะก็สำหรับใครที่ติดตามช่องเรากันมาอยู่นะครับก็น่าจะพอจะทราบกันดีนะครับว่าด้วยการเทรดการวิเคราะห์ของเราเนี่ยจะเน้นหนักไปในทิศทางของแนวโน้มนะครับก็ให้จังหวะแนวโน้มครับนะ นะเพราะฉะนั้น ในการที่เรามองแนวโน้มได้แล้วหาจังหวะแนวโน้มได้แล้วคือส่วนที่เหลือคือการวางกลยุทธ์นะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อการวางกลยุทธ์แล้วเนี่ยก็อาจจะหาจังหวะสัญญาณกลับตัวการกลับ ฐานอะไรเพิ่มเติมนะครับอย่างตอนนี้เองในภาพของการพักฐานเนี่ยก็จะเป็นภาพการพักฐานของในระดับของสี่ชั่วโมงอยู่เพราะนั้นอาจจะหาจังหวะสี่ชั่วโมงครับอาจจะลงมาแล้วอาจหลายๆคนอาจจะใช้ อาร์ เอส ไอ ช่วยจับก็ได้นะครับแต่ว่าของเราจะใช้ลักษณะเป็นเรื่องของ price action ซะมากกว่านะครับดูสัญญาณกลับตัวดูสัญญาณแท่งเทียนนะครับเพราะฉะนั้นในจังหวะแถวนี้ก็ น่าสนใจครับรอดูว่าแถวนี้จะฟอร์มตัวยังไงนะครับนะก็ อันนี้ก็จะเป็นภาพมุมมองการเทรดของเรานะครับเพราะฉะนั้นก็ยังคาดการอยู่ในกรอบของ sideway นะครับสำหรับวันนี้ยังให้น้ำหนัก sideway นะครับแต่ภาพรวมยังให้ทิศทางของขาขึ้นอยู่ นะครับ ก็ใครที่ชอบบทวิเคราะห์ของเรานะครับสไตล์บทวิเคราะห์ของเราแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยเพื่อที่ว่ามีบทวิเคราะห์ดีๆบทวิเคราะห์ใหม่ก็จะได้ติดตามกันได้ทันนะครับแล้วก็อย่าลืมครับถ้าสนใจเปิดบัญชีซื้อขาย Gold Spot กับเรานะครับเทรดได้ตั้ง ตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์เลยนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็น Gold Spot นะครับไม่พลาดโอกาสทำกำไรในช่วงกลางคืนกราฟวิ่งปรับพอร์ต ก็จะได้ปรับตัวกันได้ทันนะครับหรือบางทีติด buy ติด sell ในทองคำแท่งทองคำบ้านเราอยู่สามารถที่จะมาป้องกันความเสี่ยงได้เกิด พอร์ตทองคำแท่งผิดทางนะครับนะยังไงก็สำหรับวันนี้ก็คงฝากกันไว้เท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในบทวิเคราะห์ทองคำหน้านะครับขอบคุณครับ